สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนการทำแสงที่สะท้อนออกมาจากด้านหลังของต้นไม้นะครับ วิธีการทำให้ได้รูปแบบนี้นะครับ มีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับ import รูปภาพเข้ามาที่โปรแกรมของเรานะครับ ซึ่งภาพต้นฉบับจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับปลดล็อกกุญแจก่อน เมื่อเราปลดล็อกกุญแจเสร็จนะครับ ให้เรานะครับไปที่เมนูที่ชื่อว่า Select นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Color Range นะครับ เราจะลองดูว่าให้แสงที่มันส่องเข้ามานะครับ จากหลังต้นไม้นะครับ มันจะต้องเป็นแสงสีขาว เพราะฉะนั้นเราต้องมองหาแสงที่เป็นสีขาวนะครับ ให้เราปรับตรง Select ตรงนี้นะครับ เป็น Highlight จากนั้นปรับตรงนี้ครับ รูปบางรูปมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราปรับตามความเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นผมจะปรับอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราปรับได้ตามความเหมาะสมแล้วนะครับ ก็กดโอเค มันก็จะมีคล้ายๆกับฟองน้ำนะครับ ที่กินเฉดสีที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับกด Ctrl J นะครับ เพื่อทำการแยกเลเยอร์ เราก็จะได้เลเยอร์1ขึ้นมานะครับ จากนั้นเมื่อเราได้เลเยอร์1ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า Filter นะครับ และเลือกคำสั่ง Blur และเลือกคำสั่ง Radius Blur นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวที่เป็น Amount นะครับ ปรับให้เป็นสูงสุด Blur Method นะครับ ปรับให้เป็นซูมนะครับ ถ้าเป็น Spin นะครับ มันจะเป็นวงกลมเนาะเมื่อเรากดซูมนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับแสงเลเซอร์ยิงออกมานะครับ ตรงคุณภาพนะครับ ตรงนี้ปรับให้เป็นดีที่สุดนะครับ เมื่อเราปรับตามตำแหน่งที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับทีนี้นะครับ มันก็จะทำการ render ภาพออกมานะครับ ทีนี้แสงภาพนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีเงาสะท้อนออกมานะครับ มันแสงนิดเดียวเองนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันแสงมากๆนะครับ ให้เราทำการ Copy Layer 1 ซ้ำหลายๆรอบนะครับ โดยการกดคลิกที่ Layer 1 แล้วก็กด Ctrl J แบบนี้ครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปปรับที่รูปภาพนะครับ ไปปรับที่รูปภาพตรงที่รูปภาพต้นฉบับนะครับ ปรับให้เป็นสีปรับให้มันเป็นแสงที่สวยงามนะครับ อย่างเช่นผมจะปรับ ผมก็จะไปตรงที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงที่ Color Lookup นะครับ มันก็จะมี ฟิลเตอร์ให้เราเลือกนะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ โอเคครับ เมื่อผมได้แล้วนะครับ ผมต้องการแสงเท่านี้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พยายามลองปรับดูนะครับ ลองปรับเล่นๆดูนะครับ ถ้าใครชอบเทคนิคนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ